โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 2ตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกนะครับแอสตันวิลล่าอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ 9 วิลล่า 66 แต้มจากการชนะ 20 เสมอ 6 แพ้ 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธมา 3-1 นะครับอูไนเอเมรี่ยังไม่มีนิโคโลซานิโอโลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแกนหลักที่เหลือก็ข่าวดีคือลักกัสลุยพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยที่เหลือเป็นชุดใหญ่เลยครับประตูเอมี่มาติเนสนะครับเกมรับก็น่าจะเป็นคอนซ่ากับเปาตอเลสเหมือนเดิมด้านกลางดักกัสลุยพ้นแบนกลับมาเล่นกับยูริตีมันไหนจะมีจอห์นแม็กกินอีกนะครับแนวรุกก็เลออนไบลี่มีมูซาดิยาบี้กองหน้าออลลี่วัตกินกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับเชลซีครับ47 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ 11 แต่ว่าเกมล่าสุดบุกไปแพ้อาร์เซนอลมาเละ 0-5 นะครับมาริโอโปเชตติโนไม่มีมาโลกุสโตที่มาเจ็บเพิ่มนะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของโคพาลเมอร์ครับอันนี้สำคัญนะครับประตูเนี่ยเปโตรวิชเกมรับเนี่ยแม่ชาโลบาอาจจะได้เล่นนะครับกับเบนาชิลครับแล้วก็รวมไปถึงแดนกลางก็เป็นคู่เอนโซเฟอร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดแนวรุกเนี่ยคอนเนอร์กาเลเกลมาดูเก้นะครับถ้าโคพาเมอร์เล่นไม่ได้อาจจะเป็นหน้าที่ของราฮิมเซอร์ลิงก่อนมูดริกบ้างนะครับส่วนหน้าเป้านิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมแม้ว่าจะใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองก็ตามนะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้แล้ว 3 นัดในลีกนัดแรกวิลล่าบุกชนะ 1-0 นะครับเจอกันใน FA ครับ2เกมนัดแรกที่เดอะบริดจ์เนี่ยจบ 0-0 นะครับแต่ว่าเกม replay ก็เป็นเชลซีที่บุกชนะวิลล่า 3-1 แน่นอนก่อนเกมคืนนี้ใกล้เคียงนะครับเขายังมองให้วิลล่าเป็นต่อเล็กๆเพราะว่าเล่นในวิลล่าพาร์คครับและจะว่าไปภาพรวมเนี่ยแม่เชลซีมีปัญหาภายในทีมจริงๆนะครับยิ่งถ้าไม่ได้โคพาเมอร์กลับมาเกมรุกฝืดจัดเลยครับแล้วก็สปิริตในทีมดูเหมือนว่าจะดูเป็นรองวิลล่าชั่วโมงนี้ที่ลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกนะครับเล่นในบ้านด้วยเชื่อมืออูไนเอเมรี่ครับพี่เจตมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่วิลล่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับให้เชียร์แอสตันวิลล่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย